เอก เอก เอกพัฒน์สังแก้วครับ วันนี้วันที่ สิบแปด ตุลาคม ปี สองห้าหกห้า วันเกิดเองแหละ อายุน่าจะ อายุเท่าไหร่วะ ยี่สิบ ปีละ อืม ยอดฟอลไอจี ยอด follow TikTok ก็ ผมไม่รู้นะว่ามันขึ้นยังแต่ น่าจะหกร้อยยี่สิบหรือเปล่า แล้วก็อีก account หนึ่งก็ สามพัน กว่าๆ อืม เอาเป็นอนิเมะดีกว่าเนาะ อนิเมะตอนนี้ก็ดู My Hero อยู่ สนุกดี อืม เพลงที่ชอบตอนนี้ก็ฟัง พิจารณา ศิลปินที่ชอบก็ บิลลี่ไอลิช อืม สีที่ชอบก็ สีขาว กับ สีดำ ชิล มั้ง ชิลดีครับ ชิลมาก ชิลรู้สึกสบาย ปล่อยวางทุกอย่าง สบายมาก ไม่รู้สึกอะไรเลย อยากจะบอก คุณเมื่อปีที่แล้วว่า อย่าพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพียงเพราะว่าไปอยู่ในสังคมที่ใหม่ ตอนนี้เราเปลี่ยนแปลงปรับให้มันเข้ากับสังคมใหม่ๆ แต่มันก็ไม่ใช่ตัวเรา พอวันใดวันหนึ่งพวกเราเป็นตัวของตัวเองเหมือนเดิม สังคมใหม่ที่เราไปอยู่อ่ะ มันจะรู้สึกว่าเราเปลี่ยนไป ทั้งๆที่ตัวตนที่เราเปลี่ยนไปอ่ะ มันก็คือตัวเราแบบเดิม เราไม่มีทางเปลี่ยนตัวเองได้หรอก นั่นแหละ อืม อย่าพยายามเปลี่ยนตัวเองเลย ตัวของตัวเองนี่แหละ น่าจะดีสุดแล้ว เออ อยากจะบอกว่า พยายามทำสิ่งที่ทำได้ ต่อให้มันบรรลุแล้วก็ตาม เราก็ต้องหาเป้าหมายใหม่เพื่อให้ไปสูงกว่านั้นเรื่อยๆ เพื่อความสบายของคุณเอง อืม ตัวเราในตอนนี้เหรอ ก็เรียนให้จบ ส่งการบ้านให้ครบ อืม แล้วก็ไม่ต้องไปหวังเกรดแบบสูงๆมาก เพราะเราก็รู้อยู่ว่า นี่มันสังคมที่เขาแข่งขันนั่นเนาะ มันก็ยากที่จะ อืม จะทำเกรดอะไรแบบนี้เนาะ เออ มันก็นั่นแหละ เอาเท่าที่ทำได้เนาะ เอาแค่ผ่านก็พอ เพราะว่าพอเราไปเป็นครูอ่ะ มันไม่ได้เอาเกรดมาอวดกันอยู่ มันอยู่ที่การสอนเนาะ ไม่ใช่ว่าเราไปสอนปุ๊บก็ อืม กูคือได้เกรดนิยมเนาะ มันไม่ใช่อ่ะ อืม ทำให้ตัวเองมีความสุขในทุกๆวันก็พอเนาะ เพราะว่ามันคงเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะทำให้ตัวเองดีกว่าทุกวัน ดีกว่าเมื่อวาน มัน มันเป็นไปไม่ได้อ่ะ เออ แต่ถ้าทำให้ตัวเองมีความสุขในทุกๆวันอ่ะ ผมว่ามันน่าจะได้เนาะ ตอนนี้รู้สึกกดดันไหมก็ไม่นะ เพราะว่ามันไม่มีใครกดดันขนาดนั้น ตั้งแต่มาเรียนปีสองมันก็แบบ ถามว่าตัวคนเดียวไหมก็ไม่นะ แต่เหมือนกับว่าเพื่อนอะมองเราแบบว่าเรามีโลกส่วนตัว อะไรประมาณนั้น มีโลกของตัวเองอะไรแบบนั้น เพื่อนก็เลยแบบใช่แบบไม่เข้ามายุ่งอะไรประมาณนั้น ก็ อืม จะพูดไงดีอะ อาจจะเป็นเพราะว่าเราคุยกับคนอื่นไม่เก่ง เพราะว่าผมจะเป็นคนประเภทแบบ ถ้าไม่มีเรื่องให้คุยก็จะไม่คุยแบบว่า จะอยู่กับตัวเองซะมากกว่า จะเรียกว่า intro ก็ได้ เพราะว่าชอบอยู่การอยู่คนเดียว แต่ว่าการที่ชอบอยู่คนเดียวก็ไม่ใช่แบบว่าไม่ชอบเข้าสังคมเลย ตอนนี้ยังไม่มีครับ แล้วก็ ถ้าเป็นไปได้ก็นั่นแหละ อย่างที่พูดกับใครหลายๆคนไว้ว่า ถ้ายังเอาตัวเองไม่รอดก็จะไม่มี อืม เรื่องนั้นแหละ เรื่องที่เปลี่ยนตัวเอง เพราะว่านั่นแหละ เป็นเพราะว่าเราพยายามเปลี่ยนตัวเองมากเกินไป ก็ มันก็ส่งผลเสียมาถึงตอนนี้แบบ เราพยายามเปลี่ยนตัวเองมาก ทำให้ดูดีในสายตาคนอื่น แต่พอวันใดวันหนึ่งเรากลับมาเป็นตัวของตัวเองปุ๊บ เพื่อนจะไม่ชินอะไรประมาณนั้นน่ะ แบบเหมือนกับปีหนึ่งใช่ไหม มันเป็นช่วงโควิด ผมเรียนออนไลน์ ผมดีด้ามาก แบบ เออ ดีด้าร่าเริงมาก แต่พอมา onsite ปุ๊บ เรากลายเป็นคนอีกคนแบบ กลับมาเป็นตัวของตัวเองแบบไม่คุยกับใคร แบบชอบอยู่คนเดียว ไม่ใช่ชอบอยู่คนเดียวแบบ ชอบนั่งแบบเงียบๆ แบบไม่สนทนาอะไรกับใครเลย ก็นั่งอ่านแบบการ์ตูนเล่นเกม เพื่อนก็เลยเห็นว่าเราแบบโลกส่วนตัวสูง มันก็นั่นแหละ ทำให้ผมเสียใจมาก เสียใจมากขนาดนั้นไหม ก็ไม่ แต่ว่ามันรู้สึกว่าผิดพลาด อืม ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่อยากเปลี่ยนตัวเอง อีกแล้ว สไตล์ในสามคำใช่ไหม เออ พูดน้อย เรียบร้อย ปากจัด ได้ไหม เพราะว่าผมเป็นพวกที่แบบ พูดน้อยก็จริง แต่ว่าถ้าพูดออกมาสักคำอ่ะ มันจะแทงใจดำแบบจึ๊ก อะไรแบบเนี้ย <laughs> อยากเป็นครู ไม่เปลี่ยน อืม ฝันมาแต่เด็ก อยากเป็นครูก็ต้องเป็นให้ได้ เรียนให้จบ แล้วก็จะสอบบรรจุให้ได้